สวัสดีพี่น้องปองปายผู้ติดตามทางเพจ Facebook เซียงอึ่งเที่ยวเลย Channel มื้อนี้ เพิ่นมาเฮ็ดหยังกันก็เห็นเพิ่นต่อแถวยาวอาลัด <laughs> ก็เห็นอีหยังแปลกๆคนเบทายรถอยู่วังสะพุงพี่น้องอยู่ร้านรถเลิศเนี่ยร้านรถเลิศติดถนนก่อนนี้นะถนนอย่างถนนภูมิวิถีติร้านรถเลิศเพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นขายหรือเพิ่นหยังคนคือหลายคักได้ปะ เข้าไปส่องเบิ่งข้างในก่อนพี่น้อง ป๊าดเพิ่นแจก เพิ่นแจกดิครับมื้อนี้เพิ่นแจกดิ
จ้า
เพิ่นแจก อันต่อแถวยาวๆนี่ต่อแถวแจกหรือซื้อนี่นะ
แจกจ้า
แจก
วันนี้วันรวย
เข้าไปเบิ่งข้างในก่อนเข้าไปเบิ่งข้างในก่อนเพิ่นว่าเพิ่นแจกว่าซั่นว่านะ
ค่ะกระยอดกองนี้พอ
ผู้มีศรัทธาให้ยอดกองนี้วันนี้แจกฟรี
เพิ่นอันทำบุญให้อันแฟนเพิ่นจ้ะ
โอ้
แฟนเพิ่นเสีย
ทำบุญให้มาเอาของแจกมาเอาของฟรีครับผม ร้านรถเลิศร้านรถเลิศ
มึงอยู่ในคลิปเป็นเห็นอยู่ในคลิปมันเอามาแล้วปะ
แจกเบิดสุย่างที่ครับนี่นะ ข้าวขาหมูข้าวหมูแดงข้าวมันไก่ ปาดแจกผักแจกแหน ปาดให้ผมลุยในร้านหน่อยนะครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจ๊ครับผมโอ้ใจบุญวันนี้ใจบุญครับผม <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณแทนพี่น้องป้องปาย <laughs> ให้เบิ้งเลยนะครับผม ข้าวขาหมู ข้าวมันไก่ข้าวหมูแดง สดๆใหม่ๆเดี๋ยวนี้เอาของดีๆมาแจกเลยเดี๋ยวนี้เนอะกูนะต่อแถวกันข้างล่างก๋วยเตี๋ยวนี่ก็แจกดีครับนี่นะ
แจกเหมือนกันหมดเลยค่ะ
แจกเหมือนกันหมดเลยค่ะ โชคดีของไทยวังสะพุงเนาะ
ในคลิปนะ
แจกทางไหนครับนี่นะ โอ้ที่ต่อแถวกันนี่นะครับผม สุดยอดครับโอ้ยได้บุญหลายๆนะครับเด้อ ร้านรถเลิศรถเลิศวังสะพุงเด้อพี่น้องเด้อถนนภูมิวิถีนี่เด้อ นี่นะ เส้นหลัก เส้นหลักเส้นในเมียงครับผม
เส้นสงกรานต์
เส้นน้ำท่วมเส้นสงกรานต์ เส้นอย่างเส้นมายุมายะ <laughs> นั่นเส้นอย่างเส้นมายุมายะ
น้ำท่วมก็อยู่นี่สงกรานต์ก็อยู่นี่
ในเมียงก็อยู่นี่ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนี่
วังสะพุงอยู่นี่ล่ะ
ครับผมศูนย์กลางแล้วครับเนาะ
จ้า
หันมาที่ร้านรถเลิศต่อครับผม คนหลายเก่งพี่น้อง เริ่มแจกแต่เช้าๆบุญตีนี้นะ แจกฟรีทั้งวันเลยครับผม โอ้พี่น้องวังสะพุงคือได้บุญหลายแท้พี่น้องวังสะพุงบุญปากหลายแท้ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องวังสะพุงครับผม <laughs> กินข้าวเช้าแล้วบ่แม่ กินข้าวงายแล้วตี
กินข้าวง่ายแล้ว
กินข้าวงายแล้วมาเอาข้าวเที่ยงเนาะบัดนี้เนาะ
จ้า
แจกแต่ร้านนี้เดี๋ยวร้านนั้นบ่ได้แจกเดี๋ยวไปเอาของเพื่อนเด้อ <laughs> ร้านนั้นบ่หันแจกเทีย ร้านนี้เพิ่นแจกทำบุญให้ ทำบุญให้ผัวเพิ่นที่ครับนี่นะ เนื่องในงานอะไรครับเนี่ยครับ
ครบรอบ 4 ปีของนายสำรวยนวลกองค่ะ
ครบรอบอะไรครับผม
4 ปีครบรอบคนตาย
เสียชีวิตโอ้
ค่ะเสียชีวิตค่ะ
ทำบุญให้นาย
สำรวย
สำรวยนวลกอง สาธุ ให้มารับส่วนบุญส่วนกุศลนะครับเด้อ โอ้ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เซียงอึ่งเที่ยวเลยแชนแนล เจ๊ลงมือเองเลยครับ เจ๊ลงมือเองเลยครับผม บ่ได้เซาตีนเซามือ เหงื่อแตกสะสะ สุดยอดครับ ทั้งเฮียทั้งเจ๊ครับผม ครบรอบ 4 ปีการเสียชีวิตของนายสำนวย นวลกอง ผู้ใดอยากทำบุญก็ทำบุญพี่น้อง กอง
ทำบุญแล้ว
กองทำบุญนี้ก็เงินทำบุญก็ไปทำบุญต่อเลยครับเจ๊
ค่ะ เอาไปวัดหลวงพ่อ
โอ้ ทำบุญนี่ก็ทำบุญแล้วก็ไปทำต่อ
จ้า ที่วัดหลวงปู่สมศรี
ผู้ใดอยากยอดก็ยอดเด้อพี่น้อง ถือว่าเฮ็ดบุญนำกันครับผม
จ้า ทำบุญ
เพิ่นบ่ได้เอาเข้ากระเป๋าเข้าพก เพิ่นไปทำบุญต่อ ได้บุญสองต่อ วัดหลวงปู่สมศรี วัดเวฬุวนาราม
จาน โนนกกจาน
วัดโนนกกจานครับผม พรให้เพิ่นแหน่ อวยพรให้เพิ่นแหน่
ค่ะ ขอให้เจ๊นุชสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวย
ร่ำรวย ร่ำรวยนะครับ สาธุครับ สาธุ เอาตัวแทนอวยพรให้เจ๊แหน่ อวยพรนี่เดี๋ยวอวยพรแหน่
ค่ะ ขอให้เพิ่นเจริญเจริญ
ขอให้เจริญเจริญนะเจ๊เด้อ
ค้าขายร่ำรวยร่ำรวย อยู่อย่างนี้ไปตลอด
สาธุ สาธุ อวยพรให้ อวยพรให้เจ๊
แล้วก็คนได้ก็ให้ร่ำรวยนำ
คนไล่ก็ให้ร่ำรวย สาธุ คนไล่ก็ร่ำรวย
แล้วคนมาเอาก็ให้ร่ำรวยนำเด้
คนป้าก็ร่ำรวยคือกันครับ รวยนำกันสุผู้สุคนเด้อ อย่ามีคนทุกข์คนยากเด้อ ที่ร้านรสเลิศพี่น้อง จักซิมกับเพิ่นเด้เนาะ <laughs> ค่อยแซงคิวได้บ่นี่นะ <laughs>